ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดย์วันนี้เราจะเจาะลึกแบรนด์ที่มักถูกมองข้าม แต่กลับสร้างชื่อเสียง ในด้านความทนทานและความน่าเชื่อถือนั่นคือ Isuzu และในครั้งนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Isuzu Pickup DLX ปี 2026 รถกระบะพันแกร่งรุ่นล่าสุด ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบรถกระบะตัวยง หรือผู้ที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์สำหรับการทำงาน ครอบครัวหรือการผจญภัย รถกระบะคันนี้ก็คู่ควรแก่การให้ความสนใจ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วคุณจะได้รู้ว่าทำไมรถกระบะคันนี้ถึงอาจเป็นม้ามืดแห่งปี 2026 มาเริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อน Isuzu ไม่เคยเน้นความสวยงามฉูดฉาด หรือเกินจริงเน้นสไตล์ที่เน้นการใช้งานเป็นหลัก แต่ในปี 2026 DLX จะได้รับการปรับปรุงใหม่ อย่างเห็นได้ชัดด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่โดดเด่นผสานความดุดันเข้ากับความสง่างามอย่างลงตัวทั้งไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าสีดำที่กว้างขึ้น และการตกแต่งด้วยโครเมียมที่ลงตัวช่วยให้รถกระบะดูโดดเด่นสะดุดตาโดยไม่ดูเป็นที่สนใจ เมื่อมองจากด้านข้างรถกระบะมีเส้นสายตัวถังที่เรียบลื่นไหลไปยังส่วนท้ายรถ Isuzu ยังคงเน้น การใช้งานจริงในทุกรายละเอียดทุกอย่างดูได้รับการออกแบบทางวิศวกรรมมาอย่างดีไม่ว่าวังอลังการ DLX ขับเคลื่อนด้วยล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว เป็นอุปกรณ์ มาตรฐาน และมีล้อขนาด 20 นิ้วให้เลือกสำหรับการขับขี่แบบออฟโรดระยะห่างจากพื้นรถหน้า ประทับใจทำให้ DLX พร้อมสำหรับการขับขี่บนเส้นทางที่ยากลำบาก พร้อมกับรักษาเสถียรภาพบนถนนในเมือง ด้านหลังคุณจะพบประตูท้ายแบบมีโช้คอัพพร้อมระบบเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าเสริมกันชนหลังแข็งแกร่ง และผสานเข้ากับช่องจอดแบบขั้นบันไดทำให้เข้าถึงกระบะได้ง่ายขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ผลิตรถยนต์บางรายอาจไม่จำได้แต่ Isuzu จำได้ ทีนี้มาพูดถึงสิ่งที่อยู่ใต้ฝากระโปรงกันบ้าง DLX ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ 2.8 ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้กำลัง 200 แรงม้า และแรงบิด 370 ปอนด์ฟุตนี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขแรงบิดบนกระดาษแต่เป็นรถที่ใช้งานได้จริง ให้ความรู้สึกมีชีวิตชีวาไม่ว่าคุณจะลากจูงบรรทุกหรือขับขี่แบบออฟโรด Isuzu ได้ปรับแต่งเครื่องยนต์นี้ให้ตอบสนองคันเร่งได้ดีขึ้น และทำงานเงียบขึ้นเสียงเครื่องดีเซลแบบคลาสสิก แทบจะหายไปแล้วจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ปรับแต่งมาเพื่อความประหยัด และความทนทานสำหรับผู้ที่ต้องการการควบคุมที่มากขึ้น ก็มีเกียร์ธรรมดา 6 สปีดให้เลือกในบางรุ่นด้วย และใช่แล้ว DLX มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อน4ล้อรุ่นขับเคลื่อน4ล้อมาพร้อมระบบเปลี่ยนเกียร์อิเล็กทรอนิกส์แบบ On the FLY และเฟืองท้ายแบบล็อกดังนั้น เมื่อเจอทางขรุขระรถกระบะคันนี้จะไม่ถอยไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ก่อสร้าง หรือบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยโคลนรถกระบะคันนี้ก็วิ่งต่อไปได้ ประหยัดน้ำมัน ถือว่าดีอย่างน่าประหลาดใจสำหรับรถกระบะดีเซล อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 24 ไมล์ต่อแกลลอนสำหรับรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังและประมาณ 21 ไมล์ต่อแกลลอนสำหรับรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ Isuzu ให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพการเพิ่มวัสดุน้ำหนักเบาและการพัฒนาซอฟต์แวร์จัดการเครื่องยนต์ แต่สิ่งที่ทำให้ DLX ปี 2026 สร้างความประหลาดใจอย่างแท้จริงคือภายในห้องโดยสาร หมดยุคของห้องโดยสารแบบรถบรรทุกใช้งานทั่วไปแล้ว DLX นำเสนอความประณีตที่ Isuzu ไม่เคยเห็นมานานแล้ว การจัดวางแผงหน้าปัดสะอาดตาใช้งานได้จริง และทันสมัย ตรงกลางติดตั้งระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัส ขนาด 10.1 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ตอบสนองฉับไวใช้งานง่ายและอยู่